มาแล้วฟอร์เรน ต่อไปตัวอะไร ซาต้าดีครับ ไหนซาต้า เออเฮ้ อ
The wind, the sun,
แต่ว่า skin ซาต้าก็จะ เป็น skin ของ
and the ocean, all mine.
skin นี้แหละ <laughs> นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ตามนี้ไปเอาโอเค จะบิน จะบินขึ้นบินลงก็แล้วแต่มันนะ อืม ผมว่าต้องไอ้สี่คนเนี่ยต้องมีใครคนหนึ่งคิดว่า เฮ้ยอาซาต้าเนี่ยมึงโชว์ skin หรือเปล่า เปล่า กูไม่มี กูไม่มี <laughs> เพื่อน กูไม่มีเพื่อน
Welcome to my world.
มีก็
My destiny
นะครับนะ
is mine to decide.
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับผม แต่ว่ามีตังค์ไหม ไม่ค่อยมี <laughs> อย่า อย่าคิดอย่างนั้นเพื่อน อย่าคิดอย่างนั้น อย่าคิดว่ากูมีเพื่อน อย่า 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 อย่าคิดว่าเรามีเพื่อน ไม่ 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 ไม่มี <laughs> อืม เราไม่มีเพื่อน เราฝึก เราฝึกเพื่อน เราฝึก อย่าคิดว่าเรามีนะ ไม่มี สกินน่ะ แต่ว่ามีไหม เปล่า ไม่มีหรอก นะ เราจะมาลองฝึกบินกัน เที่ยวบินไม่ค่อยมีเยอะ <laughs> เคยเล่นเหมือนกันแต่ โดนแย่งอ่ะ อ่ะ ง่ายๆเลย โดนแย่งอ่ะ เมด ได้เซฟ สมมติได้ carry เนี่ย ได้ carry ได้ ได้แท้ง ได้ sup เนี่ย อันดับแรกที่ผมเห็นเลยก็คือ น่าเป็นพวก เอ่อ พวก sup กับพวกแท้งแหละ ที่คนเขาจะเล่นกันก่อนเพราะว่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เพราะว่าแม่งมันไอ้นี่ไงฮะ เพราะว่าแม่งเป็นตัว ตัวที่แบบว่าแบบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่โดนด่าไง คือนั่นคือซีเรียส มากคือแม่ง
I will finish what I started.
แม่งไม่มีอะไรเลยนะจริงๆพูดตรง แม่งไม่มีอะไรเลยนะ อ่าฮะมาอยู่ดุพุ่มเหรอ พุ่มเหรอเราอะฮะ พุ่มเหรอเราอะฮะ ซาต้าได้อ่าจัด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 อ่ะจัดจัดจัด จัดอ่ะจัดจัดจัดอ่ะจัดจัดอ่ะอ่ะอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถูก ก็เข้าใจว่าถูกโจมตีอะไร อื้อหือมีบินมี บิน
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ปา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 ไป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 เล่นกัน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  อืมอย่าเพิ่งเข้านะ เพราะว่าสไตล์ไม่มี skin ไอ้นั่นเลยไม่มีไอไอ
The wind cometh!
เออเฮ้ ยเออเฮ้ย
First blood.
ดีมาก
เยี่ยมสิครับ
Is at my command.
อ้าวอ้าวนิ่ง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 มีนิ่งมีนิ่ง
Double kill.
มีนิ่งมีนิ่ง
ดีมาก
มีนิ่งอย่าให้ถึง ถึงอะไร ใครฟาร์มยังไม่ได้แล้วฟอเรนฟาร์มเหรออ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอย่าพึ่ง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 ไอ้น้อง อย่าพึ่งเฮีย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคเราทำตาม เออเฮ้ยยังโดนอีกกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เพื่อนไหวไหมเพื่อน ต้องไปช่วยไหมเพื่อน กูต้องมาช่วยใช่ไหมเพื่อนตอบ
Dragon and Slayer have appeared.
อ่าช่วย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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
เออ อือหือไม่ไม่ได้กูบินไม่
An ally has been defeated.
ขึ้นกูบินไม่ขึ้น
You have been defeated.
โอเคได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่ได้อาทิตย์เออ เยี่ยม
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
โหดเกิน บอกว่ายิงผมมาคือบินไม่ขึ้นสวย
An enemy has been
สวย
ดีมาก
สวยจะจัด
defeated.
จัดไปดิเอาไปเล่นไหม
โจมตี ริกเตอร์
โจมตีลิกเตอร์เลยปะล่ะ ฮืออือหือ อย่าให้เล่นนะ อย่าให้เล่นนะเพื่อน
Has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
ฮะ ใจเย็นใจเย็นเออ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เออ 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 เออนี่ละนี่ละนี่ไง ล่ะนี่ไงล่ะ
You have defeated an enemy.
สวย
สวยสวยจะจ้าตัวแล้วคนได้ดีมาก
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
นั่นสิมันหายไปไหนล่ะ กูขอได้ไหมเพื่อนอยากได้มากกูอยากได้มากเพื่อน อืม ไซโคลนโจ๊กเกอร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอเค อ่าวับวับวับ โอเค โอเค โอเคอยู่ไหนล่ะเพื่อน
Has been defeated.
อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
กลับไปกันบ้าน
An enemy has been defeated.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
An ally has been defeated.
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ เออเฮ้ย เออเฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค โอเคโอเค
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ว่า
You have defeated an enemy.
แต่ว่าเพื่อน
At my command!
แต่ว่าไอ้บีน่ามันจะเล่นนะเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะขอปั้ว <laughs> ไม่โดน
No mountains are too high to climb.
อืม
The wind cometh!
The will coming.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
ก็ต้องถูกโจมตีวะเพราะว่าไม่มีใครไปช่วยอ่ะ
An ally has been defeated.
Who are high above do not hear
เออเฮ้ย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 จัดจัดจัดไปสิครับก็จัดไปสิครับฮะก็จัดไปสิครับกูรอเลยล่ะโอ้โหอย่าโอ้โหสิเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
I will finish what I started.
เฮ้ยกลัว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 
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็นขอขอขอกลับก่อนขอกลับก่อนขอกลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวจริงเพื่อนก็ skin ของลุยไชล่าเอาชิบหายแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อื มใจเย็นใจ
My wings grant my people.
เย็นใจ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 เย็นมา
An enemy has been defeated.
แม่งไม่ขึ้นแม่งบินไม่ขึ้นไม่ขึ้นบินไม่ขึ้นบินไม่ ขึ้น
Your team has destroyed a tower.
บินไอ ยิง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 เพื่อนยิงหน่อยเกือบบินขึ้นแล้วอ่ะเกือบทำห้า stack อะทำห้า
ถอยก่อน
stack ถอยก่อนถอยก่อนโอเคถอยก็ถอยอ่าฮะไปแล้วนะกลัวกลัวดิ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 นี่คือลูกศรของฉัน
สวย
This is the source of the
An enemy has been defeated.
สวย สวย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 แต่ไม่สวยคือกูบินไม่ได้ไงกูบินไม่ได้ไงเพื่อนแตก
Onslaught. An ally has been defeated.
แหม่ คีปมีดิฟด้วยนะเราเนี่ยเอาเข้าไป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 ตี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 หน่อยเออตีหน่อยตีหน่อยเพื่อนนี่ฝึกบินนะเราอ่ะฝึกบินนะเพื่อนอ
Your team has destroyed a tower.
ื ม
No mountains are too high to
<laughs> กลัวละสิกลัวละสิได้เพื่อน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 ได้นะเพื่อนได้นะเพื่อนได้นะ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 เออไซโคนจ็อกเกอร์เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
An enemy has been defeated.
เอาแล้วเอาแล้ว วีได้ไม่บินมันไม่บินเพื่อนมันไม่บินกูไม่ได้บินกูบินไม่ได้กูบินไม่ได้เพื่อนกูบินไม่ได้กูต้องอือหื
Down. Enemy double kill.
อ เออได้อยู่ได้ได้อยู่อือ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ ย ลุยโอเคโอเคโอเคได้อยู่เฮ้ยถอยก่อนพอเล่นถอยก่อน
ถอย
อ่าเอาจะเอาเหรอเอาเฮ้ยเอาเอานิ่ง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 มีนิ่งลิเตอร์มีนิ่งอ่ะชึบชึบมีหน้าอันนี้มีนิ่งนี่มีหน้าอ่ะได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่โอเค
Ultimate.
อย่านิ่งเพราะถ้ามีนิ่งเดี๋ยวเจอมีหน้าถอยถอยเพื่อนถอยถอยไม่ไหวเองก็ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อน
Shoot.
ไม่ไหวไงไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวแน่ๆโอเคกูออกอะไรบ้างเนี่ยฮะฮะกูมีออกอะไรบ้างเนี่ย
Shut down.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไป แล้ว
Those who are high above
งั้นเหรอ
do not hear the
อย่างงั้นเหรออย่างนั้นนั่นเหรออย่างนั้นนั่นเหรออ้าวชิบหาย
An enemy has been defeated.
แล้ว เครื่องตกเครื่องตก
Enemy onslaught.
เครื่องตก
Enemy double kill.
เครื่องตกเครื่องตก
Your team has destroyed a tower.
เครื่องตกอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
เอาเลยเอาเลยมีหน้าด่ะมีหน้าอือหือเอ้ยเอาเลยเข้าไป
An enemy has been defeated.
เข้าไปเข้าไปเข้าไปปากไปเยี่ยมเยี่ยม
Your tower has been destroyed.
โอเ
Double
โหดเกิน
ค โหดเกินเราอากาก
An
ระวัง Dark
เกิน
enemy has been
Slayer ให้ที
ไปดึงใครตาต้าแหละกากเกิน
defeated.
ดิกเตอร์นายนะรู้ใช่ไหมว่านายอ่ะจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้นะเพื่อนเอาเชี่ยเครื่องตกอีกเอา
I will finish what I start.
ถอย
เครื่องตกอีกเครื่องตกเครื่องตกกับเพื่อนไม่ไหวอ่ะกูเล่นนี้แล้วกันอ่ะฮะได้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 มึงอยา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 เพื่อนไอ้ชายอยา
Wing is at my command!
เอออยาอยาอยาเออได้ได้อยาได้อยู่ได้อยู่
Ultimate.
โอ้ยอย่าทำหนูโอ้ยชิบหายชิบหาย
An ally has been defeated.
อุ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาละชิบหายละมึงจะตามอย่าตามกูเพื่อนอย่าตามกูไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอขอขอกลับขอกลับ
An enemy has been defeated.
อืมพันแปด
Double kill.
อ่าฮะ
My wings grant my people.
เดี๋ยวไปเคลียร์เลนบอลให้นะ
Shut down.
เราได้อยู่นะเราได้อยู่
Onslaught.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Shut down.
โอ้ my god
These chains
เฮ้ยมาแล้วเพื่อน
cannot keep me down.
ดาร์ก มาแล้วอือหืออือหือดาร์กมา
Coming!
ชิบหายชิบหายตีก่อนไหมเพื่อนเออตีก่อนไหมตีก่อนเพื่อนโอ้โหมากูต้องมาช่วยหน่อยไอเทลช่วยหน่อยเออช่วยหน่อย damage damage อยู่ที่เทลแล้วตอนเนี้ย damage ที่นายเลยเพื่อนเฮ้ย แอบมองเธอ อย่าเล่นใส่กูขอร้อง ขอร้อง ขอร้องล่ะ อย่าเล่นใส่กูอย่างนี้ เอาละ เอาละ
No mountain.
ความ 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 ทำไมไม่ออก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทำไมไม่ออก
You have defeated an enemy.
ทำไมฉันบินไม่ขึ้น
An ally has been defeated. Enemy double kill.
<laughs> ทำไมฉันบินไม่ขึ้น
You have been defeated.
เอ้ยเดี๋ยวออกหรืออ๋อเข้าใจแล้ว อ่ะโอเค โอเค ได้เวลา หลั่นล้าแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอเค ดูเรา สิ
Your tower has been destroyed.
กูเมนหรือซับวะเนี่ยกูถามจริงเหอะ ตายเลยก็ได้
Your tower has been destroyed.
เอาละฟอร์เรน
Il Kochang.
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โย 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 ช่วยหน่อยนะเพื่อนนะ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันได้ทุกคน
Nice assisting.
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
An enemy has been defeated.
เอาไหม ล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
Finish what I started.
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้วะเอ้
An enemy has been defeated.
ย อันนี้คือฝึกทำห้า stack อยู่นะครับผมเนี่ย ผมฝึกทำห้า stack อยู่ เพราะงั้นอย่าเล่นอย่างนี้ เราไม่เอา เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
My wings grant my people and I hope. The wind
หวานหวาน
cometh!
หวานหวาน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เอานี่เหรอเพื่อน เอานี่ก่อนไหมโอเค ได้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 
The wind is at my command!
ได้เพื่อน ได้เพื่อน เราจะไม่เก่งเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เราฝึก เราฝึกบินอยู่
Dragon has been
เราบินยังไม่เก่งเท่าไหร่เพื่อน
Is the source of the mayhem.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มัน ต้องมีการ นั่นไงกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไง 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 อือหืออ้าว อ้าว อ้าว
Nice assist.
มึงลุมอะไรเพื่อน
An ally has been defeated.
มึงลุมอะไรอยู่
No mountains are too high to climb.
มันต้องเล่นแน่ๆ
ฉันมา
อ่าว่าไงว่าไงโอเคได้ได้ได้จัดไปจัดไปจัดไป เอาให้ได้นะเพื่อนเทลเนี่ยเทลตัวตัว damage หลักเลยเทลอะ damage หลักเลยเพื่อนโอเคโอ้มันลำบากจริงๆเลยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่าฮะมาอย่างนี้ก็เสร็จขอบินหน่อยละกูขอบินหน่อยไม่ไม่ตึง
An enemy has been defeated.
ทำไมกูบินไม่ได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทำไมกูบินไม่ได้
Double kill.
บอกฉันทีว่าทำไมฉันบินไม่ได้ บอกฉันทีสิ บอกฉันที บอกฉันทีเอากูลืม เขา warp กันหมดเราไม่ได้ warp เราลืม warp ก็ขอโทษโทษโทษเพื่อนโทษ จะยี่สิบนาทีแล้วเพื่อน เหลือสิบห้านาทีนะ
I will finish what I started.
รวมตัวเอ้ยรวมตัวรวมตัว
รวมตัว
เทว่ายิงป้อมได้นะเพื่อน ขอบินได้ไหมเพื่อนขอบินได้ไหมขอบินบินบินขอบินอยากบินนะกูอยากบินนะกู
My wings grant my
อยากบินนะขอบินหน่อยเถอะขอบินหน่อยบินไม่ออกกูบินไม่ออกกูบินไม่ออก
Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเอาอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเพื่อนเอางี้เหรอได้ได้ได้
Shut down.
That
อือ หือ
You have been defeated.
ได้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 
An enemy has been defeated.
ได้ได้ลำไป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 เออลำไปลำไป
Enemy double kill.
อือหือ เฮ้ยแต่ว่านะแต่ว่านะแต่ว่านะเพื่อนกำลังไปแล้วจะแอบป้าบป้าบ เอาละอือหือแดก เต็มเต็มอือหืออย่างแรง อย่างแรง
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่าอย่างแรงโคตรโคตร สู้สู้ดักสู้สู้ ดักสู้สู้เพื่อนเราไว้ใจนายเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอเค เราไว้ใจนายเพื่อนดัก มึงกลับไปแล้วใช่ไหม
Infinite Slayer has appeared.
อ่าฮะ
Always soars above the clouds.
ฉันอยากบินนะแต่บินไม่ออก
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รอบบินก็ต่ำ เกิน
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
เอาไงดักเอามาเพื่อนเอาไปละเอาไปละเอาไปละอยู่ตรงนี้กันเอาไปละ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  เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา
Executed.
โอเคกูตาเอาแล้วได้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 เพื่อนได้ได้เดี๋ยวกูจอมตายก่อนแล้วกันอยู่รอบนอกแล้วกัน ใครมาตีตายก่อนเพื่อนมา โอเค
สุดยอด
ฟอร์เรนได้
This is the source of the mayhem.
สุดยอด สุดยอดไปเลย เอาละรวมตัวรวมหัวกันเราต้องรวมหัวกันเพื่อน
รวมตัว Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เอามาเอาละเอามาละเอามาละ
No mountains are too high to climb.
โจมตี นาตายา
นี่คือลูกศรของฉันยังไงล่ะ เทลยิงได้เออยิงได้ยิงได้ยิงได้เออนั่นแหละ
Those who are high above
นั่นแหละ แต ก
Your team has destroyed a tower.
มีแตก
the event.
อ่าอย่า
An ally has been defeated.
อย่าอย่าขอบินหน่อยเถอะเอาตายก่อน
An enemy has been defeated.
ที่จะบินละตายก่อนละฮะ
These chains cannot keep me down.
อย่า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  อย่าเพื่อนอย่า ไซโคน โจ๊กเกอร์ จงสูญสลายใครก็ได้สูญสลาย เราแหละ อะไรวะโอ้ยเล่นซะหยาบไปนะฟอร์เรนฟอร์เรน อย่าเพิ่งหยาบละเพื่อนเออเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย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 ได้อยู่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 เออเออเออ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ได้เพื่อนได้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 เออได้เอาละ เกาะ เจาะเกาะมาแล้วเพื่อนเจาะเกาะมาแล้ว เจาะเกาะมาแล้ว จึ๊บจึ๊บถอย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 กว่า เอาละมาแล้วมาแล้ว
My wings grant my people and I hope.
มาแล้ว เฮ้ยอย่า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 
Your team has destroyed a tower.
อ้าวชิบหายบินเครื่องบินตกตกกูตกเครื่องกูตกเครื่องเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูตกเครื่องกูตกเครื่อง
Enemy onslaught.
กูตกเครื่องกูตกเครื่องเพื่อน
The wind cometh!
กูขอโทษกูตกเครื่อง กูตกเครื่อง กูตกเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าอืม
Enemy bloodbath.
อะไรอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปวดหัว <laughs> ปวดหัวมากมาย
Executed.
ในเกมมีกูคนเดียวเหรอ
Shut down.
อื ม โอ้โหโฟเรนโคตรโคตรรอแล้วตอนนี้โฟเรนใจเย็นเราแค่รักนายเราแค่รักนายไงเล่าเราแค่รักนายยังไงเล่า เราแค่รักนายฟอเรน ใช่ไหม เราแค่รักนาย เฮ้เฮ้อะไรวะ ถอยก่อนลงก่อน
รวบตัว
รวมก่อนเพื่อน เกาะเกิดก็ลำบากลำบนจ
Il Shun.
ริงๆโอเคโอเคเต็มที่เต็มที่เต็มที่ เน็ตกูไปแล้วเน็ตกูไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแบบให้เปิดแบบให้โอเค โอเ
Onslaught.
I will finish what I started.
ค จะเล่นเลยใช่เปล่าเดี๋ยวก็เล่นให้นะเพื่อน ลุยเลยปะเล่าอ่ะลุยเลยเปล่าฮะ อย่าด่าที่ลำเก่งไม่ใช่เหรอเรามาอย่าด่ากันอย่าด่ากัน
No mountains are too high to climb.
อย่าด่ากัน แสงสว่างมาที่ปลายอุโมงค์อ่ะเพื่อน
Cyclone!
ไซโคน
Is at my command!
ไซโคน
หนึ่ง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาใส่
Bloodbath.
เออ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ใจเย็นใจเย็น
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ใจเย็น ไม่อยากจะเชื่อ
Shut down.
อ้าวชิปหายแล้วครับ
These chains cannot keep me down.
ชิปหายแล้ว
Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ได้ ชิปหายแล้วบินไม่ถึงกูบินไม่ถึง
The wind cometh!
โอ้ยแตกโอ้ โห
You have been defeated.
แตกสิครับอย่างนี้ ความซวยมาเยือนทีมเราแล้ว แมงบินไม่ขึ้น แต่ว่าเรายังมีคลิปช่วยอยู่นะใช่ปะมีคลิปช่วยอยู่โอเคแต่มีหน้ามันจะทางตรงไงตอนนี้อยู่ที่เทลเนี่ยเทลน่าจะทันอยู่เทลทันอยู่เทลทันอยู่โอเค
Your tower has been destroyed.
แตกแตกยังไงก็แตกฟอร์เรนอยู่แถวนี้เหรอ
รวมตัว
ลุยไม่น่า warp อะคือถ้า warp แม่ถ้าแบบโหผมก็แบบนั้นนะ
Executed.
อยู่ดีดักหาดักหาดัก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดูดักก่อนดูดักก่อนเพื่อนมีใครอยู่ไหมไม่มีโอเค
Vedalin Kosunyan Kosin.
คอยได้ดักนะเพื่อน
Infinite Slayer has been defeated.
โอเค อย่าด่า คลิป
This is the source of the mayhem.
อย่าด่าคลิป
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อย่าด่าคลิปอย่าเล่นกับกูด้วยอย่าเล่นกับกูด้วยอย่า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 ไอ้ชายไอ้ชาย
An enemy has been defeated.
เอาละความ dark มาเยอะแล้วบอกเลยโคตร dark dark chocolate ซะด้วยนะเราเนี่ยฮะ dark chocolate ซะด้วยนะ dark chocolate ซะด้วยรับไปซะ <laughs> ใจเฮ้ยใจเย็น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 เพื่อนใจเย็นเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
An ally has been defeated.
ใจเย็นจัดไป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 เพื่อนเอ
Shut down.
อ
You have defeated an enemy.
ตีป้อม
An enemy has been defeated.
ตีป้อม ตีป้อมครับพี่น้องตีป้อมเอากูบินเข้าเลยโอ้โหดูท่าเต้นตาต้า
An enemy has been defeated. Victory.
กวนทีนชิบหาย ผมน่าจะอันดับห้า นะ ใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ฟอร์เรนอันดับ เอ็ม วี พี อ่ะ อันดับห้าจริงๆด้วย โอเค ผมว่าฟอร์เรนไม่ก็ซาดิสอะ นั่นไง
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
โอเค ต้องมหาเทพลำซะแล้ว เฮ้ย ลำบากลำบนจริงๆ เฮ้ย อะไรกันนักกันนะ คือผมต้องฝึกลำไปละ คือถ้ามีลุยนะ ผมว่าผมน่าจะเป็นซับไปละ <laughs> นะ โอเค แล้วดูมีน่าน่าจะ เอ็ม วี พี แล้วดู <laughs> ดูฟอร์เรน สิบสิบ เพราะผมเข้าไม่ได้เพราะโดนมีน่าแน่เลย คือมีน่าแม่งไอ้นี่ไง หน้าออก กันเวท กันเวท เวท โอกินด้วยนะ โอเคผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กด subscribe กันครับผม นะสำหรับวันนี้เสียดายมากๆ ไม่มี skin เอสติมเมอร์นะผม สำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ย